เราจะเอานาฬิกามาจุ่มน้ำความลึกแบบก้นทะเลกันน้ำ50
จุ่มน้ำ
เมตรกันน้ำ100 เมตร
เราจะมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า สวัสดีครับ
สวัสดีเซียน Clock ครับผม ตอนนี้อยู่กลางทะเลอ่าวไทยเกือบอ่าวไทยเลยออกมาจากท่าเรือน้ำลึกดั้งด้นมาที่เรือลำนี้
ใช่
EP นี้เราจะเอานาฬิกามาจุ่มน้ำความลึกแบบก้นทะเล
จุ่มน้ำ
กลุ่มนาฬิกาที่เรามาทดสอบเป็นนาฬิกาที่ต้องบอกว่าไม่เกินหมื่นนะ
ราคาจับต้องได้
จับต้องได้แต่หลักพันต้นๆจนถึงราคาเกือบเกือบหมื่นบางตัวเนี่ยเขาบอกว่ากันน้ำ30 เมตรกันน้ำ50 เมตรกันน้ำ100 เมตร
เราจะมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า
จะมีใครทำแบบเราไหม
ไม่น่า
พวกคุณใส่นาฬิกากันน้ำกี่เมตรเคยเอาลงไปถึงขนาดนั้นไหม
ลองคอมเมนต์บอกหน่อยใส่กันน้ำกี่เมตรกัน
เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวไหนจะรอดฮะหน่วยกลางทะเลหรือหน่วยดำน้ำเนี่ยมันไม่ได้วัดแค่เมตรบางทีมันวัดเป็นฟุตตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะครับอยู่ที่ระยะประมาณ73ฟุตเคยกระโดดหอไหม
ใช่ เคย
34 ฟุตวันนี้ที่เรายืนอยู่ระดับความลึกเนี่ยเรายืนอยู่บนหอมองลงไปเนี่ย2 เท่าเป็นแรงดันน้ำมหาศาลนะเอาวันนี้เราเตรียมอะไรมาบ้างแบรนด์อะไรบ้างราคาเท่าไหร่บ้างมาดูกัน
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่Albaก่อนเลยแล้วกัน
เอาบ้างอย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
4,000 บาท
ตัวนี้เขาบอกเคลมว่ากันน้ำ 100 เมตรหรือ330
100
ฟุตตรงนี้ที่เรายืนอยู่ 73ฟุต
เฮ้ย ก็คือเด็กๆตัวต่อไปขึ้นมาประมาณ
ชิวๆ
4,990 บาท
ตัวนี้เคลมว่า30 เมตร
ใช่แล้ว
ที่เรายืนอยู่ประมาณสัก26 เมตรก็น่าจะได้
ตัวต่อไป 5,700 บาท
เคลมมาว่ากันน้ำ30 เมตรเหมือนกันสาย
30
rubber หน้าสวยเลย
เรือนถัดไป
ที่ใหญ่ในฝั่งเอเชียคอลเลกชันใหม่ด้วย
มา
Seiko Automatic
Seiko เคลมว่ากันน้ำ100 เมตร
4 ตัวที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าตามศักยภาพจะต้องรอดทุกเรือนนะ
ต้องรอด
การทดสอบการกันน้ำต้องใช้นาฬิกามือหนึ่งเท่านั้นนะใช้มือสองไม่ได้นะครับ
มือสองเนี่ยต้องบอกก่อนพอเราผ่านระยะการใช้งานไปพวกซีลกันน้ำในตัวนาฬิกามันก็จะมี
เสื่อมสภาพ
เสื่อมสภาพ
เป็นเรื่องธรรมดาโดนความร้อนโดนความชื้นโดนแรงดันเพราะฉะนั้นชุดนี้ที่เอามาทดสอบมือหนึ่งทั้งหมดครับ
ใช่แล้ว มือหนึ่งทั้งหมดครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันเลย
นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้าพวงเนี้ยลงน้ำกันแล้วนะครับเป็นการทดสอบที่ไม่น่ามีใครทำหรอก
ได้ ไป
ค่อยๆลงฮะ
มัน วิ่งแบบ วิ่งไม่หยุดอ่ะ มันเหมือนเป็นตามรอบคลื่นนะ
ที่นาฬิกาของเราได้ลงไปสู่จุดลึกสุดของทะเลในพื้นที่นี้นะครับประมาณ 26 เมตร หรือว่า 73 ฟุตนะครับ
เดี๋ยวเราจะแช่ไว้สักประมาณกี่นาทีดีบอล
3 วัน สัก 10 นาที
จะมีผู้เข้ารอบกี่เรือน
ไกลมากนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยครบเปล่า
อันดับแรกดูก่อนครบเปล่าเฮ้ยครบ4 เรือนยังอยู่ยังอยู่
ครบอยู่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
นี่ฮะหลังจากจุ่มลงไปในความลึกระดับนี้นะ10 กว่านาทีเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในแล้วกันนะฮะว่าเจ้าสี่ตัวนี้หลังจากผ่านการทดสอบกันน้ำเนี่ยยังโอเคอยู่เปล่าขออนุญาตตัดเชือกก่อน
ตอนแรกครบ มัน
ทำทะเดมไปตามไปเลย
มาครับ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเรือแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแกะออกมาดูว่าการทดสอบ4เรือนนี้จะรอดทุกอันหรือเปล่าหรือว่าจะไม่รอดเลยต้องเริ่มที่
จะมีคนตก
Seiko เคลมมาว่ากันน้ำ100 เมตร330 ฟุตสบายๆเป็นไงบ้าง Seiko
ไหนดูซิ
เจ้า Seiko ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยครับถ้ากันได้330 ฟุตเนี่ยระดับแค่ประมาณ 72-73 ฟุตนี่เอาอยู่ไม่มีไอน้ำไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วระบบ auto ก็เดินปกติโก้นะ
ใช่ ผ่านครับไซโก้แบรนด์ต่อไป
ผ่านแน่นอน เป็นแบรนด์ลูกเคลมมาเหมือนกันเลยครับเจ้า Alba 100M
100 เมตร 330 ฟุต
นะฮะ เอ้าดูครับ ระดับการล้ำที่330สบายๆเหมือนกันนะเรือนนี้ไม่มีไอ้น้ำไม่มีอะไรผิดแปลกเลยแล้วก็เดินปกติมากผ่านนะฮะ 2เรือนที่เหลือเนี่ย30
ผ่านอีกหนึ่ง
เมตรไง
ใช่
แล้ววันนี้เราลงไปเกือบๆนะเริ่มที่ตอนไหนก่อนดีแม็กปะ
US Master Polo Club ครับเรือนนี้ เข็มเดินปกติฝ้าไม่ขึ้นถือว่าผ่านเลยอันนี้
เฮ้ยโอเคเลย 30 เมตรกันได้สบายๆที่เป็นห่วงสุดคือตัวสุดท้ายมันเป็น2เม็ดมะยมรุ่นที่เป็น2เม็ดมะยมเนี่ยมันจะมีตัวรอยต่อที่มากกว่ากังวลนิดนึงว่ามันจะรอดไหมแต่ว่าเขาก็เคลมว่า30
ใช่ฮะ ใช่
เมตรทำอะไรเขาไม่ได้มาดูซิ เฮ้ย โอเคเลย
ไม่มีน้ำเข้าไม่มีละอองน้ำ
ไม่มีรอยชื้นเวลาเดินปกติแปลว่าสิ่งที่เขาการันตี30 เมตร50 เมตร100 เมตรเนี่ยความเป็นจริงคือมันสามารถไปได้มากกว่านั้นแต่นี่คือขั้นต่ำที่รับประกันว่า make sure แน่นอน
ในมาตรฐานของเขา
คือเป็นกลุ่มที่ไม่เกินหมื่นเลยนะก็เอาอยู่ทุกตัวนะส่วนใครคนไหนที่อยากจะให้ไปทดสอบแบบเซียน Clock อะต้องบอกว่าเทปที่แล้วนี่เอารถเหยียบนาฬิกาเลย
แล้วก็ค้อนทุบโอ้โหค้อนหลุดเลยคลิปที่แล้ว
คลิปนี้กูออกมาทำอะไรกลางทะเลบอกเลยคนไหนอยากจะให้ทดสอบเรือนไหนที่คุณใส่อยู่หรือว่าอะไรก็ตามนะครับคอมเมนต์มาบอกเยอะๆเลยเดี๋ยวผมจัดให้แบบช่องเซียน
ครับผม
Clock 12 Something ทุกอย่างคือแบบโอเวอร์กับการใช้งานหมดสำคัญที่สุดเลยไปกดไลค์ก่อน
ตอบจริง กดแชร์
แล้วก็ subscribe ช่องเราเยอะๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคร
ติดตาม บ๊ายับายคร
บบ๊ายบายครับ
ับ